สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด Subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง 80-90% เลย ก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ 2 ตัว วันละ 2 คู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลลีกใหญ่กลับมาเตะกันเยอะมากไม่พลาดเชียร์บอลไปกับเราโปรโมชั่นเยอะค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์รับทรัพย์สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด 24 ชั่วโมงสนใจคลิกกันมาได้ครับโอ้ฟุตบอลกลับมาเตะกันเยอะจริงนะพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกากันโชซิอาไม่พลาดเชียร์มากับเรานะฮะแถมใครย้ายค่ายมาตอนนี้นะเรามีเงินคืนต่อบิลนะ 0.7% ค่าคอมมิชชั่นแล้วก็ต่อสัปดาห์เนี่ยแจกไม่ต่ำกว่าแสนนะฮะสนใจนะคลิกเข้ามาได้นะครับคืนนี้จะไปที่บุนเดสลีกาเยอรมนีโวล์ฟสบวร์กเปิดบ้านพบไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตคู่นี้สูสีกันเจ้าบ้านอันดับ 8 ทีมเยือนอันดับ 6 นะครับราคาเสมอนะ 6 เกมหลังล่าสุดเจอกันมาโวล์ฟสบวร์กชนะไป 3 แฟรงก์เฟิร์ตชนะไป 2 นะครับถือว่าสูสีกันฮะเหลื่อมๆกันนิดหน่อยมาดู 10 เกมหลังกันโวล์ฟสบวร์ก 10 เกมหลังเย่าเยือนมีชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ไป 5 เท่ากับว่า 10 เกมหลังบวกไป 3 เกมเองเสียไปถึง 6 เกมนะโวล์ฟสบวร์กเย่าเยือนไม่ดีนะครับขอดูฟอร์มในบ้านกันหน่อย โวล์ฟสบวร์กฟอร์มในบ้านมีแพ้ 3 เสมอ 3 ชนะ 4 เท่ากับว่า 10 เกมหลังบวกไป 4 เสมอ 1 เสียไป 4 นะ 50-50 นะโวล์ฟสบวร์กในบ้านล่าสุดแพ้ไลป์ซิกไป 3-0 แพ้บาเยิร์น 4-2 โอ้โหเจอทีมใหญ่โวล์ฟสบวร์กไปไม่เป็นเหมือนกันนะ มาดูแฟรงก์เฟิร์ตกันหน่อย แฟรงก์เฟิร์ตเย่าเยือน 10 เกมหลังมีชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไป 3 ล่าสุดแพ้ไลป์ซิกไป 2-1 แพ้นาโปลี 2-0 นาโปลีแข็งจริงแล้วก็แพ้โคโลนเท่ากับว่า 10 เกมหลังล่าสุดบวกไป 5 เกมเสมอ 1 แล้วเสีย 4 อัตราการบวกยังดีอยู่นะแฟรงก์เฟิร์ตเกมเยือน 10 เกมหลังเก็บชัยได้ 2 เกมเอง เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 4 ช่วงหลังนี่เก็บชัยไม่ได้เลย 8 เกมหลังเนี่ยนะแต่เท่ากับว่า 10 เกมหลังก็ไม่ได้เสียอะไรมากนะครับบวกไป 4 เสมอ 2 แล้วก็เสีย 4 50-50 นะแฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่ธรรมดาโวล์ฟสบวร์กในบ้านก็ดีแต่รู้สึกว่าโวล์ฟสบวร์กไม่จะหลวมๆว่ะ หมายความว่าเกมแบบว่าไม่ค่อยแบบเกมรับไม่ค่อยดีเสียประตูง่าย <coughs> ราคาเปิดมานะครับโวล์ฟสบวร์ก 1.8 นะจะอยู่แฟรงก์เฟิร์ต 2.1 ถ้าอยู่ราคาเจ้าบ้านต่อปปเนี่ยได้เต็ม 2.1 อยู่ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 1.78 นะคู่นี้ชอบอ่ะชอบแฟรงก์เฟิร์ตนะคิดว่าเสมอนะ เอาเป็นว่าลองแฟรงก์เฟิร์ตแล้วกันเสมอนะฮะคิดว่ามีโอกาสจบเสมอสูงจัดแฟรงก์เฟิร์ตเสมอรับทรัพย์เลยฮะส่วนคู่ที่ 2 ยังอยู่ที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านพบแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะ เจ้าบ้านอันดับ 11 ทีมเยือนอันดับ 14 ราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อลูกหนึ่งนะ ผลงานเจอกันมา 6 เกมหลังแฮร์ธ่าเบอร์ลินฟอร์มดูดีกว่านะครับชนะไป 2 เลเวอร์ชนะเกมเดียวเสมอกันเยอะ 2-2 2-1 3-0 ก็ยิงกันเยอะเหมือนกันนะสกอร์สูงเท่าไหร่ 3 ลูกนะ สกอร์สูง 3 ลูกมียิงเกิน 3 ลูกแค่แมตช์เดียวแบบคู่นี้กดต่ำได้นะถ้าลองต่ำเนี่ยได้ประมาณ 1.81 ครับอ่ะกดต่ำไว้ก่อนเลย <laughs> คิดว่ายิงกันไม่เยอะนะมาดูราคากันหน่อยผลงานช่วงหลังกัน อ่ะเลเวอร์คูเซ่น10 เกมหลังล่าสุดนะฮะก็มีชนะไป 5 เสมอ 1 แพ้ 4 เลเวอร์ฟอร์มดีนะครับบวกไป 5 เกมเสมอ 1 เสียไป 4 อัตราการบวก 55% เย่าเยือนนะ เลเวอร์คูเซ่นในบ้าน 10 เกมหลังนี่ก็ฟอร์มใช้ได้เลยมีแพ้ 3 ชนะไป 6 เสมอ 1 แต่ 3 เกมหลังแพ้หมดเลยนี่เด็ก3 เกมหลังแพ้ไมล์แพ้โมนาโกแพ้ดอร์ทมุนด์นะครับเท่ากับว่า 10 เกมหลังในบ้านในบวกไป 4 เสียไป 5 เสมอ 1 นะ ในบ้านช่วงหลัง drop ลงนะครับ มาดู แฮร์ธ่าเบอร์ลินกันหน่อย 10 เกมหลังล่าสุดแฮร์ธ่ามีชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ไป 5 ช่วงหลังบวกไม่ดีนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินก็บวกไป 3 เกมเองเสียไปถึง 7 เกมเปอร์เซ็นต์การบวกน้อยนะครับ แฮร์ธ่าเบอร์ลินเกมเยือน 10 เกมหลังมีชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 6 เท่ากับว่าเกมเยือนบวกไป 4 เสียไป 5 นะอัตราการบวกเกมเยือนก็ไม่ดีนะครับยอดเยือนก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะผมคิดว่า เลเวอร์คูเซ่นมีโอกาสเก็บชัยได้สูงนะต่างกัน 3 อันดับต่อลูกหนึ่งต่อแรงนะ มีครึ่งควบลูกป่ะเดี๋ยวเช็คกันก่อน ราคาเปิดมาลูกหนึ่ง 1.86 นั้นลองได้เต็มถ้าต่อลูกควบได้เต็มนั้นลด 2.1 ลองได้ 1.78 คู่นี้มองไงก็ชนะลูกเดียวนะ มีโอกาสชนะลูกเดียวสูงที่เหลือปัจจัยก็ถ้าจุดโทษไวมียิงไวอะไรเงี้ยอาจจะมีเกินนี้นะครับแต่คิดว่าสกอร์ต่ำได้นะเชียร์เลเวอร์คูเซ่นสกอร์ต่ำดีกว่าในบ้านต่อลูกหนึ่งแล้วกดสกอร์ต่ำไว้ครับคิดว่ามีโอกาสที่เจ้าบ้านเฉือนนะ 2-1 1-0 อะไรประมาณนี้ครับเชียร์เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะฮะที่เด็ด2คู่นี้ชอบตามกันมาได้โปรโมชั่นเยอะค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์และสามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด 24 ชั่วโมงสนใจคลิกกันมาได้นะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสวัสดีครับ